เด็กคนนี้ทำอะไรสุดตลอดมิลลี่แรปเปอร์ชื่อดังที่แสดงความสามารถมาแล้วในเวทีระดับโลก และช่วงหลังๆมานี้นะคะ เรามักจะได้เห็นน้องเนี่ยอยู่ในรายการใหญ่อย่าง ONE ค่ะ แต่น้องมาร้องเพลงเปิดตัวแล้วก็มา support นักมวยที่น้องชื่นชอบค่ะ และในเพียงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ เราจะได้เห็นฟอร์มการชกของแรปเปอร์ชื่อดังคนนี้ บนเวทีลุมพินีของ Fairtex Fight ซึ่งมิลลิอำนวยจิตสิทธิ์แลกซื้อ จะเจอกับจีตัวจีนซือนักชกจากประเทศจีนในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ใครอยากตามไปเชียร์น้องไปให้กำลังใจน้องนะคะ ก็สามารถไปซื้อตั๋วได้ที่ Line Official @fairtexfight นะคะทุกคนมีแอดด้วยนะคะ อย่าลืม ตั๋วจะมี 2 ราคานะคะ Ringside 1,200 บาท แล้วก็ที่นั่งธรรมดา 200 บาทค่ะทุกคน และการต่อสู้จะเริ่มต้นประมาณ 10 โมงของวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนะคะทุกคน ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้มิลลิอำนวยจิตสิทธิ์แลกซื้อกันค่ะ โอ้โห ชอบชื่อน้องมากๆเลยค่ะ เก๋สุดๆ ยังไงก็ขอให้น้องเนี่ยทำความฝันของน้องให้สำเร็จนะคะ